สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มาเด้อครับ กินยำมะม่วงนำกันครับ ยำมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับ มะม่วงเหลืองขมิ้นครับ เขียวขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ยำครับ ยำหมดเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิกินข้าวกับยำมะม่วงครับ มา มาพี่น้องมา ยำแบบ ทั้งเปลือกเลยครับ ทั้งเปลือกเลย แลงเลยพี่น้องเด้อ ยำมะม่วงครับ หมากม่วงเหลืองขมิ้นครับ มาพี่น้องมา กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่าเลยครับเด้อ ยำมะม่วงครับ พี่น้องมา เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับ มาพี่น้องมา แซ่บอยู่เด้อ